วันนี้ตรงกับวันพระ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด วันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน ห้า ปีมะเส็ง ให้ทุกท่านมีความสุข ทิ้งความทุกข์กายใจได้สุขสันต์ เราทำทุกคืนทุกวันให้มีธรรมะอยู่ในใจตลอดกาลตลอดวัน วันนี้นั้นขอให้เป็นวันที่เราได้มาปฏิบัติธรรมนำตนพ้นทุกข์ พกสุขร่มเย็นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพานิพพานเลยครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ธรรมพิสุทธิ์วงคำเหลา มหามุ้ย Channel ท่านครับคนนี้กับผมนะครับมหามุ้ยครับสังกรีวัดป่ามหาวัดบ้าน ลูกหลานคนอุบลความอดทนเป็นที่หนึ่งลึกซึ้งเรื่องธรรมะ กิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกำลังอยู่ณ กุฏิเจ้าอาวาสนะครับ วัดราชสำราญเลขที่หนึ่งหกเจ็ด วัดราชสำราญราชเจริญหมู่เจ็ดหมู่สิบตำบลท่าราช อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เป็นวันดีครับวันธรรมสวนะตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนห้าปีมะเส็งนะครับเนาะก็มีโอกาสมาพบกันเช่นเดิมครับในสไตล์ธรรมะสาระพร้อมความบันเทิงเบิกบานใจสักน้อยถึงปานกลางนะครับ วันนี้ก็มาพบกันครับในวันธรรมสมณะนะครับธรรมะ แปลว่าคำสั่งคำสอนแปลว่าธรรมชาติแปลว่าธรรมดาแปลว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับแปลว่าสัจธรรมของชีวิตนะก็คือธรรมะนี่แหละนะครับเป็นธรรมะเป็นสากลเนาะเราไม่จำกัดว่าเราจะนับถือศาสนาไหนเราก็ถือว่ามีธรรมะเป็นสากลนะครับทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับทุกศาสนาสอนให้คนมีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับแต่ละศาสนาก็มีคำสั่งคำสอนแตกต่างกันไปครับเราไม่บูลลี่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับศาสนาไหนก็แล้วแต่ครับแต่ว่าเราตอนนี้เราเป็นพุทธศาสนิกชนคือประชาชนผู้นับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านทรงได้ตรัสไว้ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสัจจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานศาสนังนะครับเว้นความชั่วทุกอย่างสร้างความดีทุกชนิดทำจิตของตนให้ผ่องใสบริสุทธิ์ให้ผ่องแผ้วนะครับ เนาะวันนี้ก็มาพบกันครับครั้งนี้ก็ เวลาประมาณสิบนาฬิกากว่าๆนะครับ ก็ใกล้จะเพลแล้วนะครับก็มีโอกาสมานั่งไลฟ์สด ธรรมะเล็กน้อยครับเนาะ ก็ผมก็ได้มีโอกาสได้ ทำงานนะครับที่อบต.ท่าลาดก็ สิบสอง สิบสามปีแล้วนะครับสิบสองปีแล้วเนาะ สิบสามปีแล้ว ก็มีโอกาสเป็นพิธีกรมาหลายงานแล้วนะครับ ก็เบาๆลงแล้วนะครับงานพิธีกรครับก็คงจะถึง เวลาที่ต้อง เปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับมันก็เป็นไปตามสภาวะธรรมชาติธรรมดาเนาะ เราก็ถือว่ามีโอกาสได้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบมาแล้วครับในระยะเวลาหนึ่งเนาะ ก็คงจะเปลี่ยนไปตามเหตุและปัจจัยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านครับได้ร่วมกันนะครับ ในการ สรรสร้างสังคมให้น่าอยู่นะครับ สังคมที่น่าอยู่ก็ต้องประกอบด้วยกัลยาณมิตร มิตรที่ดีนะครับเพื่อนบ้านที่ดี สังคมที่ดี ผู้บริหารที่ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องมีหลักในการดำรงชีวิต หลักธรรมะหลัก ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีบอกแล้วนะครับ เนาะนั้นเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรทั้งหมดขอให้ใส่แว่นนะครับแมงหมี่เยอะนะครับเดี๋ยวแมงหมี่เข้าตาครับ ดีครับเข้าตาถ้าเข้าปากนี่ก็จะได้ ปาณาติบาตนะครับเดี๋ยวมันเข้าตานะครับ ใส่แว่นก็ดีขึ้นครับบรรยากาศเนาะ แมงหมี่ก็จะไม่ได้เข้าตาครับหน้าร้อนแมงหมี่ก็มานะครับ ก็ขอ อะไรมากมายนะครับ คำว่า สภาวะ สภาวะที่มันเกิดเกิดและดับดับอยู่ตอนนี้ก็ เป็นไปตาม เหตุและปัจจัยเช่นเดิมนะครับเหตุเรายังมีดินน้ำลมไฟอยู่ ยังมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ยังมีธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่ ก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ ตามหลัก สายกลางก็ว่าได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรทั้งปวงก็ว่าได้ สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะก็ว่าได้นะครับ ก็เราก็ อย่าประมาทขาดสตินะครับ มีปัญญาในการดำรงชีวิตเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ก็ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมันได้ครับสิ่งที่เรียกว่า เหตุการณ์ในอนาคต เรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายนะครับ ดังนั้นทำทุกวันให้เป็นวันที่ เราเรียกว่าเป็นวันที่ดีที่สุดเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ทำทุกวันให้มีคุณค่านะครับ โดยการ ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทเช่นเดิมนะครับ คำว่าไม่ประมาทหนึ่งก็คือไม่ประมาทในเวลานะครับ วันคืนไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครรถมีและเรือไฟยังต้องไปตามเวลา หากมัวเราโอ้เอ้อืดอาดรอช้าอนิจจาเราช้าไปนะครับ เราไม่ประมาทในเวลา สองไม่ประมาทใน การดำรงชีวิตที่เรียกว่า ไม่ประมาทในบุญในกุศลนะครับรีบสร้างบุญสร้างกุศล รีบสร้างทานศีลภาวนารีบสร้างศีลสมาธิปัญญา รีบสร้างศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะครับ รีบสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีไว้นะครับ ก็ เล่าให้ฟังประจำนะครับบุญเกลียวัตถุสิบผมก็เล่าไปแล้วหลายคลิปแล้วนะครับ ก็มีทานมีศีลมีภาวนาอ่อนน้อมถ่อมตน ช่วยงานสังคม อุทิศส่วนกุศลอนุโมทนาบุญฟังธรรมะเผยแพร่ธรรมะ แล้วก็เห็นถูกตามทางของธรรมก็เล่าไปหลายรอบแล้วนะครับ ดังนั้นก็ เราก็ ควรที่จะ ทำตนให้มีค่าอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างน้อยๆ เราต้องไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนสังคม ไม่ทำตัวให้ ทาง อื่นหรือว่าทางโลก โลกวัชชะติดเตียนเราได้นะครับ เราเป็น พุทธศาสนิกชนนี่มีคำสอนหลายอย่างนะครับ อย่างที่เขาบอกไว้ว่าศีล ศีลก็คือความปกติแล้วนี่แหละนะครับ ปกติทางกาย ปกติทางวาจาปกติทางใจนะครับ ส่วนทางใจนี่บังคับไม่ได้ใช้ไม่ฟังมันก็จะคิดปรุงแต่งไปเรื่อย ถ้าปกติทางกายก็คือไม่ ทำร้ายสัตว์อื่นไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ฆ่าสัตว์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ไม่ขโมยไม่ลักทรัพย์ไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้นะครับ ก็ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ผิดลูกผิดเมียผิดสามีผิด ประพฤติผิดในกามนะครับ ไม่พูดเท็จก็คือพูดโกหก ไม่พูดคำหยาบก็คือคำที่ฟังแล้วไม่ดูดี ไม่พูดคำเพ้อเจ้อคำส่อเสียดนะครับ เพ้อเจ้อก็ไม่พูดนะครับ คำส่อเสียดที่ไปเสียดแทงคนอื่นก็ไม่พูดเนาะนี่เรียกว่า ปิยวาจาคำพูดที่ดี ดังนั้นวันนี้ก็ เรามีกายวาจาใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสเรามีกายวาจาใจที่ เป็นสุจริตธรรมนะครับเรามีกายวาจาใจที่ เป็นไปในทางที่จะเดินปัญญานะครับ ก็แสวงหา สิ่งที่จะทำให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ หลักของ พุทธศาสนาก็ไม่ได้สอนอะไรมากครับให้สอนให้มีศรัทธามีวิริยะ มีสติมีสมาธิมีปัญญาก็เรียกว่าพละห้านะครับ ศรัทธาก็คือเชื่อ ศรัทธานะครับศรัทธาก็คือเชื่อ เชื่อว่าทำดีได้ดีเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมคำสั่งสอนทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงเชื่อว่าพระสงฆ์องค์สัมมา สาวกของพุทธเจ้า สาวกของพุทธเจ้ามีจริงนะครับ พระสงฆ์ก็จะแบ่งออกไปเป็นพระอริยสงฆ์พระสมมุติสงฆ์ก็แล้วแต่แต่พระสงฆ์ก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกนะครับ ดังนั้นไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่านะก็คือพระสงฆ์ นี่เชื่อเชื่อว่าพระรัตนตรัยทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงเชื่อว่าพ่อแม่ มีคุณเชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วไปนะครับเชื่อว่ากรรมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เชื่อว่าสิ่งใดมีเหตุสิ่งนั้นถึงมีผลนะครับ เพราะเหตุอย่างนี้ผลจึงเป็นอย่างนี้เชื่อว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีนะครับ ดังนั้นมันก็ต้องเป็นไปตามหลัก อิทัปปัจจยตาหรือว่าปฏิจจสมุปบาทนะครับ อวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาไล่ไปนะครับ เราเชื่อในคำสอนของพุทธเจ้าที่ว่า เว้นความชั่วทุกอย่างสร้างความดีทุกชนิดทำจิตของตนให้ผ่องใสบริสุทธิ์ผ่องแผ้วนะครับ ถ้าจิตเราเบิกบานจิตเราผ่องใสจิตเราบริสุทธิ์ ก็จะเป็นที่มาของความสุขดังบาลีที่ว่า จิตตาทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้นะครับ ก็มีความสุขกับปัจจุบันนะครับมีความสุขกับลมหายใจ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สามหนและเจ็ดหนร้อยหนและพันหนด้วยความไม่ประมาทนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดนะครับ ก็หายใจแล้วมันก็มีความสุขแล้วล่ะนะครับบุญก็คือลมหายใจแล้วนี่แหละนะครับ อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆอยู่กับธรรมะของพุทธเจ้า อยู่กับพระสงฆ์ผู้ปฏิปฏิบัติชอบนะครับอยู่กับพ่อแม่ผู้มีบุญคุณอยู่กับครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับ ดังนั้นเราก็มีอะไรหลายอย่างที่ เป็นประโยชน์กับการดำรงชีวิตนะครับ นี่คือศรัทธาศรัทธาเชื่อ ในคำสอนของพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าพาพ้นทุกข์ได้จริง พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวนะครับ พระพุทธเจ้ามีพระกรุณาดุจห้วงมหันนบเนาะ ดังนั้นวันนี้เราเป็นสงฆ์สาวกหรือว่าเราเป็น สาวกของพุทธเจ้า ก็ไม่จำเป็นต้อง ห่มผ้าเหลืองหรอกนะครับ ถ้าเราเป็น โสดาบันเราก็จะรู้ได้ตนเองนะครับหรือว่าเป็นสกิทาคามีอนาคามีหรืออรหันต์ก็แล้วแต่ ท่านก็จะรู้ได้ตนเองปัจจตังเวทิโพวินยูหีติเนาะ แต่เอาเข้าจริงๆก็ สมัยนี้ก็ หายากนะครับพระอริยสงฆ์เนาะแต่ก็ยังมีนะครับพุทธเจ้าไม่รับรองแต่ หรือพระเจ้ารับรองก็ยังมีพระสงฆ์องค์เจ้าที่ปฏิบัติชอบ อย่างเช่นพระราชสำราญก็มีหลวงพ่อพระครูประภากรบุญเขต เจ้าคณะตำบลท่าราชเจ้าราชสำราญพระครูรัศมีเรานะครับก็เป็นเนื้อนาบุญที่ดีเนาะ ก็มีโอกาสได้อุปถัมภ์อุปถากท่านครับเมื่อคืนก็มีมานวดมาอะไรท่านเสวนาธรรมกับท่าน วันนี้ก็เป็นวันธรรมะท่านก็กำลังรดน้ำต้นไม้กำลังปัดกวาดลานศาลากำลังทำกิจของสงฆ์อย่างดีครับหลวงพ่อพระครูเรานะครับ นี่ก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของผมอีกรูปหนึ่งที่ปฏิบัติชอบครับ ผมก็ศรัทธาเคารพรักในตัวท่านหลวงพ่อพระครูประภากรบุญยเขตหรือว่าอาจารย์รัศมีนะครับ เจ้าคณะตำบลท่าราชเจ้าราชสำราญครับขอให้ท่านสุขภาพประไมแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นเนื้อนาบุญของ ชาวบ้านราชสำราญและเจริญชาวตำบลท่าราชชาวอำเภอวารินจังหวัดอุบลแล้วก็ทั่วประเทศต่อไปครับลูกศิษย์ลูกหาก็เคารพศรัทธานะครับ นี่คือศรัทธานะครับก็คือความเชื่อ สองวิริยะก็คือความขยันหมั่นเพียร ครับ ขยันดูจิตขยันดูกายขยันดูเวทนาขยันดูธรรมนะครับ ดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมก็พ้นทุกข์ไปครับ ทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งธรรมทั้ง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาครับ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนาะ อ่ะหลวงพ่อมาพอดีครับท่านกำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็ให้ท่าน ได้ทำกิจของสงฆ์ต่อไปนะครับ ส่วนผมก็เผยแพร่ธรรมะผ่านไลฟ์สดไปนะครับ เออโมทนาสาธุกับหลวงพ่อด้วยครับท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ เคารพศรัทธานับถือของ เอ่อชาวพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศครับ อ่ะ <laughs> หลวงพ่อว่าใส่แว่นตาแม่งมีกันหน่อยครับแม่งมี เออแม่งมีนะ นะกลัวอาจารย์เบียร์คนตื่นตั้มมานะ โอ้ยบ่ปานนั้นดอกกันหน่อย เป็นแค่กระบอกเสียงน้อยๆนะครับ ก็วันนี้นะครับมีวิริยะแล้วที่จะขยันทำกิจการงานขยันช่วยงานสังคมขยันทำบุญสร้างกุศล ขยันคิดขยันพูดขยันทำนะครับ วิริยะก็คือความภาคเพียรดังมีบาลีเขาบอกว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร นะครับ เพียรก่อสร้างคุณงามความดี เพียรละอกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นเพียงเจริญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้ดีขึ้นไปนะครับ เราก็เพียรไปครับ เราจะพ้นทุกข์ครับสามก็คือสติ สติก็คือความรักระลึกได้สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัวนะครับถ้าเป็นภาษาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า สติก็คือความระลึกได้สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัว สติรู้ว่าเราคิดเราพูดเราทำอะไรชั่วขณะจิตหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ สติรู้ว่าเราจะพูดอะไรจะคิดอะไรจะทำอะไร จะขยับซ้ายขยับขวาจะกระพริบตา จะพูดจะคิดจะทำอะไรก็ต้องมีสตินะครับเรียกว่า สติ มาปัญญาเกิดสติเจริญจะเกิดปัญหานะครับ ต่อมาคือสมาธิ สมาธินี่ยากหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินเราที่จะทำได้นะครับ ทุกดวงจิตมีสมาธิ แต่ว่าสมาธิจะเป็นสัมมาสมาธิสมาธิที่ถูก หรือว่าสมาธิที่ตั้งมั่น หรือว่าสมาธิที่แช่ในอารมณ์เหมือน ซึมทื่อแช่แข็งมันก็แตกต่างกันไปครับ สมาธิก็จะมีสามระดับ เรียกว่าขณิกะสมาธิสมาธิชั่วขณะ ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น แค่แป๊บๆนะครับวิบวับวิบวับ เรียกว่าสมาธิ ตั้งมั่น meditation เล็กน้อยนะครับ small meditation เนาะ little meditation ก็คือสมาธิเล็กน้อย อันดับต่อมาก็คือสมาธิเรียกว่าอุปจารสมาธิ สมาธิที่ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับคือสมาธิ ที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ สมาธิอาจจะรู้ตัวบ้าง แล้วก็ยาวขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็น มีความรู้ลึกได้รู้ตัวแล้วก็มีสมาธิตั้งมั่นได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาก็คืออัปปนาสมาธิตัวนี้จะเป็นสมาธิที่ยาวนะครับ สมาธิที่เข้าฌานหรือว่าสมาธิ ที่เรียกว่ายาวนานเนาะสมาธิที่ดีนะครับเรียกว่าสมาธิอัปปนาสมาธิสมาธิตั้งมั่นแล้วพร้อมที่จะเดินปัญญาณ ชั่วขณะจิตที่มัน อยู่ในฌานนะครับอยู่ในฌานตัวนี้ เหมือนเรานอนหลับลึกๆนะครับก็เป็นสมาธิเรียกว่าอัปปนาสมาธิ สมาธิช่วงนี้จะ ตั้งมั่นมากมายนะครับก็ระลึกได้นะครับ อันสุดท้ายคือปัญญานะครับ บาลีบอกว่าปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก นัตถิปัญญาสมานัต สมาอาภาเนาะ นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญานั้นไม่มี สุเสสังรปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญานะครับ พูดได้ดีย่อมเกิดปัญญาเช่นกันนะครับ เนาะ ปัญญาตัวนี้เรียกว่า รู้ทุกอย่างรู้แจ้งแทงตลอด รู้ตื่นเบิกบานแล้วก็รู้ว่า อะไรคืออะไรนะครับ รู้ว่า เราคือดินน้ำลมไฟ รู้ว่า เราก็แค่ธาตุสี่ขันธ์ห้านะครับ รู้ว่าเรา หรือว่าท่านหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ต่างเป็นเพียงแค่ สภาวะหนึ่ง เรียกว่าดินน้ำลมไฟเรียกว่ารูปเวทนาสัญญา สังขารและวิญญาณรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุ จึงมีผลทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามเหตุและปัจจัยนะครับ รู้ว่า เราทั้งหลายก็หลีกเพ้น ความเกิดแก่เจ็บตายไปไม่ได้รู้ว่าเราทั้งหลาย กลับ มาจากธาตุดินน้ำลมไฟก็คืนสู่ดินน้ำไฟลมเช่นเดิมนะครับ ก็สุดท้ายเราก็สูญสลายดับสิ้นไม่ไม่อยู่ไม่ถึงร้อยปีนะครับ ก็วิญญาณใจไร้เกิดดับแล้วก็รับนิพพานไปนะครับ รู้ว่าเราเกิดมาต้องตายแน่นอน ดังบาลีบอกว่านัตถิ คำมีคาถีบอกว่าเนาะ เออ หลายๆอย่างนะครับก็คือความรู้ตัวนะรู้ตัว เอ่ออย่างบาลีบอกว่า อวัสสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ครับ นั่งพูดอยู่ตอนนี้ก็ไม่เหลือนะครับมหามุ้ยก็มีวันตายเหมือนกันเนาะ แต่ก็จะนานอยู่ครับเนาะเพราะว่ายังมีกรรมหล่อเลี้ยง ยังมีภารกิจที่ต้องสร้างต้องทำนะครับ ก็จะนานหน่อย ส่วนท่านทั้งหลายก็อย่าประมาทนะครับ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดขับถ่ายก็มีสติมีปัญญาไม่ประมาทนะครับ ยืนภาษาอังกฤษใช้คำว่า stand standing เนาะ เดินภาษาอังกฤษใช้คำว่า walking นั่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า sit down sitting นอนภาษาอังกฤษใช้ว่า sleeping กำลังนอน กินภาษาอังกฤษว่า eating ดื่มภาษาอังกฤษว่า drinking ทำภาษาอังกฤษว่า doing พูดภาษาอังกฤษว่า speaking คิดภาษาอังกฤษว่า thinking นะครับแล้วก็ขับถ่ายก็ว่าไปนะครับ ยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำ พูด คิด ขับถ่าย สิบอย่างนะครับมีสิบอย่างที่เราต้อง ทำในแต่ละวันเนาะ อย่างน้อยๆวันนี้เราก็ได้นั่งเสวนาธรรมะนะครับสาระพร้อมความเบิกบานใจตามสไตล์ธรรมาพิสุทธิ์วงคำเหลามหามุ้ยนะครับ ผู้มีธรรมอันบริสุทธิ์เนาะ แต่บางครั้งก็คนก็ไม่บริสุทธิ์นะครับ <laughs> คนก็มีกิเลสตัณหาใส่แว่นขออภัยด้วยนะครับเนื่องด้วยแมงหวี่เยอะนะครับใส่แว่นไว้ พระครูรัศมีพระครูภากรมิเกตบอกว่าใส่เหมือนอาจารย์เบียร์เพิ่นนะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมท่านก็ เป็น อาจารย์สอนธรรมะ ตอนนี้ก็ดังทั่วประเทศแล้วนะครับ ส่วนมหามุ้ยยังเป็น คนธรรมดาอยู่นะครับก็ออกอากาศไว้ดูตนเองออกไลฟ์สดนี่แหละนะครับ เวลาครบสามสิบวันก็ได้ไปดาวน์โหลดแล้วก็ลง YouTube ไว้เป็นที่ระลึกโลกออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดไว้เป็นที่ระทึกไว้ก่อนเนาะ เออ อ่ะสุดท้ายนะครับวันนี้ก็กลับ มาที่วัดราชสำราญ นะครับ วัดจะดีมีหลักฐานพ่อบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยยิ่งอวยชัยเราจะไปสู่สวรรค์และนิพพานด้วยกันเถิดนะครับ เนาะวันนี้ก็มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสฟังเทศน์พูดธรรมะสาระพร้อมความเบิกบานใจนะครับ มาดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาดูพระสงฆ์องค์เจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาเข้าวัดวัดกายวัดวาจาวัดใจมาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมะ มาเจริญสติเจริญปัญญานะครับ มาเห็นกายวาจาใจเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ มาปรงสังเวชปรงสังขารมา เจริญ มรณานุสติมาเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ จาคานุสติศีลานุสติเทวดานุสติ มาทำใจให้ศรัทธาจริต มาทำใจให้ พุทธจริตก็แล้วแต่นะครับมาทำจิตใจของตนให้ผ่องใสเนาะ เออแล้วก็มา ผ่อนคลายบรรยากาศฟังเสียงนกร้องฟังเสียง ไก่ร้องฟังเสียง สัตว์ร้องไปครับเพราะวัดราชสำราญเป็นบุญญาเขตวิเศษสถานเป็นทิพย์วิมานของหมู่ประชา เป็นศูนย์รวมพระพุทธศาสนาและเกิดปัญญาพานิพพานเอ่ยนะครับ เนาะวันนี้ก็มีโอกาสได้เล่าธรรมะพอสมควรครับ อาจจะ ไม่มีสาระหรือว่ามีสาระบ้างก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนฟังเนาะ ได้เล่าเรื่องกายเวทนาจิตธรรมได้เล่าเรื่องพละห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ได้เล่าเรื่องบุญแก่วัตถุสิบ ทานมัยศีลมัยภาวนามัยอัปปายนมัยเวยาวัจจมัย ปฏิทานมัย อนุโมทนามัย ธรรมสวนะมัยธรรมเทศนามัยและติตุชุกรรมนะครับ ได้เล่าเรื่องถึง หลักในการดำรงชีวิตคิดดีพูดดีทำดี ได้เล่าเรื่องถึงอริยบทปัปพะกายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานสี่ ได้เล่าเรื่องยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดขับถ่ายก็มีสติมีปัญญา ได้เรื่องเรื่องเรื่อง อยู่แค่ตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมแม้สิ้นลมก็ยังอยู่ ได้เล่าเรื่อง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ เราเคารพศรัทธานับถือนะครับได้เล่าเรื่อง ต่างๆมากมายครับก็ในคลิปนี้ถือว่าจบบริบูรณ์นะครับในคลิปนี้เนาะ สำหรับไลฟ์สดของธรรมาภิสุทธิ์ความเราครับขอบพระคุณคนติดตามชมกว่า หนึ่งหมื่น ท่านด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น ท่านแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามชมครับ โมทนาบุญครับธรรมสวนะในวันเสาร์ ที่ยี่สิบหกเมษายนสองห้าหกแปดตรงกับแรมสิบสี่ค่ำเดือนห้าปีมะเส็งนะครับ สำหรับวันนี้กับผมครับธรรมาพิสูจน์ความเหลาครับ หรือว่ามหามุ้ยนะครับสังกรีวัดป่ามหาวัดบ้านลูกหลานคนอุบล ความอดทนเป็นที่หนึ่งลึกซึ้งเรื่องธรรมะกิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ขอจบด้วยคำกรที่ว่า ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย เรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และบูชา ผู้ดำรง ศีลสมาธิปัญญาให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเอ่ย ขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าธรรมพิสุทธิ์ความเหลาสร้าง ส่องนำทางชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีและสุขี ให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยราบยศบารมี ต่อแต่นี้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนิรันดร์กาลเอ่ยครับ และขอให้ทุกท่านที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ครับประกอบด้วยศีลสมาธิและปัญญาประกอบด้วยทานศีลภาวนาประกอบด้วยบารมีนะครับ มีอำนาจวาสนามียศศักดิ์ มีบุญมีกุศลมีความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับ มีอายุวรรณะสุขภละ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีอายุที่ยืนยาวนานตลอดไปนะครับ และสุดท้ายขอ ให้กับผมธรรมพิสุทธิ์บุคคำเหลาครับได้ทำหน้าที่ ของ ผู้เผยแผ่ธรรมะ ให้ธรรมะได้กระจายออกไปทั่วโลกทั่วประเทศ ทางโลกออนไลน์โลก ออฟไลน์นะครับ เนาะขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญครับสำหรับวันนี้กับผมธรรมาพิสุทธิ์วงคำเหลาครับมหามุ้ยครับขอจบไลฟ์สดแล้วนะครับ จากกันด้วยคำกรที่บอกไว้ว่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขทิ้งความทุกข์กายใจได้สุขีเจริญร่ำรวยราบยศบารมีต่อไปนี้ขอให้แฮปปี้สุขีสุขขัง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอ้ยครับขอบคุณและสวัสดีครับโดยกับผมธรรมาพิสุทธิ์บครมามุ้ยครับขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ จบไลฟ์สดแล้วนะครับขอบคุณครับถอดแว่นนิดนึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ